สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาโชว์พ่อพันธุ์หลักนะครับ ชื่อไอ้สาลอยนะครับ สาลอย ตัวนี้สถิติ3ไฟต์นะครับ1ไฟต์บอลป่าอีก2ไฟต์บอลมาตรฐานนะครับ ไฟต์ที่3โดนตาแต่ก็เอาตัวรอดชนะมาได้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์หลักให้ผมมา2ปีแล้วครับ ตัวนี้ เกือบ3ปีแล้วครับ จ่ายลูกมีผลงานนะครับ ตัวนี้ วิ่งสวยนะครับ ตายมาล่อวิ่งสวยเลยครับ หัวสูงนะครับ <coughs> ลูกๆของเขาไม่พอแบ่งนะครับ ผมแบ่งแถวบ้าน ยังไม่พอเลยนะครับ ลูกๆเขา เลี้ยงเองเลยนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับ ครับ นี่ครับ เป็นม้าล่อนะครับ วิ่งชิงตบนะครับ ตัวนี้ ลูกๆของเขามีผลงานไปอยู่กับซุ้มใหญ่ๆแถวเชียงรายหลายตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ จ่ายลูกดีนะครับ มีผลงานนะครับ ขอให้เพื่อนช่วยติดตามด้วยครับ วันหลังผมจะได้เอาลูกๆเขามาลงแบ่งให้เพื่อนไปพัฒนาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบม้าล่อนะครับ แข้งคมๆนะครับ ตอนนี้อายุได้2ปีกับ3ปีแล้วครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เลี้ยงเองเพาะเองนะครับผม ไก่บ้านๆสไตล์ใต้ถุนบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นลูกๆเขานะครับ เหลือแค่นี้ครับ ลูกสาลอยชุดนี้ครับ โตไม่ทันนะครับ แบ่งให้เพื่อนๆไปนะครับ ถ้าของดี เอาไก่ดีๆให้แบ่งให้เพื่อนๆไปพัฒนาครับ นะครับ เลี้ยงเองเพาะเองเลยครับ นี่ลูกไอ้สาลอยนะครับ เหลือแค่นี้ครับ ขอให้เพื่อนช่วยติดตามด้วยนะครับ